นายพงศ์พรหม ยามะรัตรองโฆษกพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เปิดเผยว่าช่วงนี้มีคนเปิดประเด็นเรื่องต่างชาติมายึดไทยอะไรวุ่นวายผมขอให้ความเห็นแบบนี้ครับ มาดูโลกใบนี้ให้ออกก่อนเราจะเห็นคนไทยไปเปิดกิจการมากมายในอเมริกาอังกฤษเยอรมันอินเดีย กับจีนนี้หนักกว่าเราคนสองชาตินี้ลุยไปถึงยุโรปแอฟริกาแอฟริกาใต้เลยประเด็นคือโลกวันนี้ Global Village ครับมันมีกฎกติกาที่ตั้งมาให้อยู่ร่วมกันจะมาปิดกั้นไม่ให้ต่างชาติมาทำงานมันยากแล้วเศรษฐกิจเราดีมากยุคร.1 ถึงร.6 ก็เพราะเปิดประเทศยังไงครับอย่าลืมว่าคนไทย1ใน4มีเชื้อสายจีนก็เพราะการเปิดประเทศตั้งแต่อยุธยา เราเคยมีธนบัตรที่เขียน4ภาษาคือไทยมาลายูจีนและอังกฤษตัวอย่างในจีนง่ายๆบ้างเห็นจีนเขี้ยวๆแบบนี้ ทราบไหมครับว่าคนไทยไปเปิดร้านอาหารจนรวยที่นั่นมากมายผมเคยไปนั่งคุยกับเจ้าของร้านอาหารไทยร้านหนึ่งในเซี่ยงไฮ้ที่เริ่มจากร้านอาหารไทย1ร้านจนขยายเป็นผับเป็นร้านบุฟเฟ่กิจการระดับหลายร้อยล้านบาทต่อปีที่เวียนนานี่ร้านไทยที่โตเร็วมากคือเวลเนสที่มิวนิกคือร้านอาหารที่ลอนดอนคนไทยโตจากร้านอาหารโตเป็นค้าส่งวัตถุดิบเข้ายุโรประดับพันล้านบาทต่อปีนะครับทำไมคนอังกฤษเยอรมันอเมริกาสิงคโปร์จีนไม่ด่ารัฐบาลเขาว่าขายชาติเพื่อให้ต่างชาติมาแย่งงานหรือเสื้อสังหาบ้าง เหตุเพราะนี่คือกฎกติกาโลกในวันนี้กลับกันใครเห็นกิจการค้าปลีกค้าส่งตามที่ต่างๆที่ผมไม่ขอระบุสถานที่ทำไมกิจการมือถือแกดเจิตอิเล็กทรอนิกส์กลายเป็นคนอินเดียใต้บังคลาเทศพม่าเข้ามาเปิดกิจการมากมายในไทยเข้ามาแย่งงานคนไทยหรือรัฐขายชาติเหรอเปล่าครับผมมีรุ่นพี่ที่ทำกิจการแบบนี้จนร่ำรวยมาก่อนวันนี้เขาเซ้งแผงไม่ก็ให้เขาเช่าแผงเพราะสบายใจกว่าที่เบื่อในการทำงานกับคนไทยด้วยกันคนยุคนี้อยากได้เงินเยอะดูถูกเงินน้อยแต่ไม่อยากเหนื่อยมันถึงเริ่มอะไรไม่ได้ให้เริ่ม 15,000 บาทที่เหลือแบ่งค่าคอมให้มันบอกว่าให้พี่ไปจ้างพม่าเหอะ พอจ้างพม่าบังคลาเทศที่พบว่าพวกนี้ขยันเหมือนคนจีนยุคปู่ย่าเราทำงานเก่งขยันอดออม ทำผ่านไป 6-7 ปีเก็บเงินได้คนละล้านจากนั้นพี่ก็ให้มันลุยกิจการแล้วแบ่งเงินให้พี่แทนแถมพวกนี้มาได้ภาษาอังกฤษที่ได้ Market Share เพิ่มต่อจากนักท่องเที่ยวแต่ถ้าพี่จ้างคนไทยเอาแค่ขอให้ไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มมันตอบว่าเฮียจะจ่ายค่าเรียนให้เหรอ นี่คือปัญหาคนไทยยุคนี้จริงๆครับไม่ใช่ต่างชาติแย่งงานหรือมาซื้อที่หรือรัฐขายชาติหรอกทำไมประเทศที่ปล่อยให้ต่างชาติเข้ามาทำงานอย่างสิงคโปร์จีนอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันอเมริกาแคนาดากลับเจริญเอาเจริญเอา เศรษฐกิจดีคนท้องถิ่นรวยเพราะมันสร้างค่านิยมในการขยันไงล่ะครับ แต่ถ้าคิดว่าคนไทยต้องผูกขาดมาซะทุกอย่างรัฐต้องอุ้มทุกอย่างต้องประกาศอาชีพสงวนให้มากแต่รักสบายไม่ขวนขวายจะโทษใครดีครับ